วันนี้หวานจะพาทุกคนออกจากในครัวไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกกันค่ะ วันนี้เราจะไปเลือกซื้อของกัน ที่จริงวันนี้เป็นวันอังคารเป็นวันปิดร้านค่ะ แต่เราก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าเราจะต้องไปซื้อของมาไว้กันวันพุธก็จะเปิดร้านแล้วเช้ามาจะได้มีของทำงานกันเลย ปกติแล้วจะเป็นหน้าที่แฟนหวานค่ะ จะต้องวิ่งไปซื้อของให้เราอาทิตย์ละ3ครั้ง แต่วันนี้เขาปวดหลังค่ะ ก็ยกของยกขึ้นยกลงจากรถนี่แหละของมันหนักก็เลยหลังเดาะ วันนี้ก็เลยจะเป็นหน้าที่หญิงเหล็กอย่างน้องอายค่ะ จะต้องไปยกของแทนคุณน้า ของบางอย่างเราจะต้องไปเลือกซื้อเองค่ะ แต่ถ้าอย่างเป็นปลาเป็นเนื้ออย่างเงี้ยส่วนมากหวานจะสั่งให้บริษัทมาส่งค่ะ เขาก็จะมีรถตู้เย็นมาส่งตั้งแต่เช้าเลย แต่ถ้าวันไหนหวานว่างหวานก็จะชอบไปเลือกซื้อเองค่ะ ทุกคนมันจะได้เกิดไอเดียด้วยเวลาเราไปเห็นของเราจะได้นึกออกว่าจะเอามาทำเมนูอะไร กระปุกสีสีนี่เป็นครีมที่เราซื้อมาทำคานาเป้นะคะ ทุกคนมีคนถามมาเยอะเลยเอาครีมอะไรทำคานาเป้นี่ค่ะมันจะเป็นกระปุกแบบเมื่อกี้มันจะมีรสชาติพริกหวานรสชาติมะเขือเทศ หรือไม่ก็จะเป็นครีมชีสค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกจะออกมาทำเป็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็มาเลือกเอาว่าจะ top หน้าด้วยอะไรค่ะ อย่างพริกหวานก็จะ top หน้าด้วยแฮมอย่างนี้ ถ้าเป็นครีมชีสหรือว่าอะโวคาโดก็จะ top หน้าด้วยกุ้งประมาณนี้ค่ะ ไปซื้อของไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ทุกคนบางทีเราจะต้องแบกกระสอบข้าวอย่างนี้ด้วยค่ะ กระสอบข้าวสอบละ 20-25 กิโลแบกขึ้นรถแล้วมาถึงร้านแล้วก็จะต้องแบกเอาไปเก็บอีกค่ะ นี่แหละค่ะแฟนหวานถึงได้หลังเดาะเพราะว่ามันก็จะมีของหนักอีกหลายๆ อย่างไม่ใช่แค่กระสอบข้าว อย่างวันไหนถ้าหวานไปซื้อในวันที่พนักงานหยุดงานกลับมาบ้านเราจะต้องมาเก็บของเองอีกค่ะ พอซื้ออีกร้านหนึ่งแล้วเราก็จะไปแวะซื้อผักอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปแวะร้านเอเชียอีกค่ะ ออกจากบ้านมาก็ตั้ง8:30แวะไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนเสร็จเราก็ขับเข้าเมืองกันมาซื้อของเลยจากบ้านเข้ามาในเมืองก็ประมาณ 25-30 นาทีค่ะไม่เกินนี้ ผักผลไม้สวยมากเลยค่ะร้านนี้แต่ราคาก็จะค่อนข้างแพงหน่อยจะมีผักผลไม้มาจากเอเชียด้วยนะคะ ดูค่ะมะม่วงเปรี้ยวก็มีมะละกอก็มีใบตองก็ยังขายได้เลยค่ะทุกคนห่อนี้ไม่ถึง1กิโลนะคะห่อหนึ่งประมาณ350 บาทค่ะหวานก็ต้องซื้อมาไว้รองจานค่ะแครอทสีสีก็มีค่ะสีม่วงสีเหลืองสีส้มก็มีเวลาเราได้ไปเลือกซื้อของเองเห็นของสดๆสวยๆอย่างนี้มันก็ได้เกิดไอเดียค่ะทุกคนว่าจะเอามาทำเมนูไหนดีสมัยนี้ทุกคนมีของให้กินเกือบทุกอย่างเลยค่ะของที่มาจากเมืองไทยเดี๋ยวหน้าทุเรียนทุเรียนก็มีให้กินค่ะไม่เหมือนสมัยก่อนแวะซื้อของ3ร้านกลับถึงบ้านก็จะเที่ยงพอดีเลยค่ะผ่านไปแล้วครึ่งวันเราจะต้องเก็บของกันก่อนถึงจะทำกับข้าวกินข้าวเที่ยงกันอยู่เมืองนอกมันต้องเก่งต้องแกร่งค่ะทุกคนเราต้องพยายามพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดหวานได้ใบขับขี่ที่ฝรั่งเศสมา18 ปีแล้วค่ะสมัยก่อนก็อาจจะสอบไม่ยากขนาดนี้ ถึงว่าไม่ยากมันก็ยากอยู่ดีแหละค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของเรา เราจะต้องไปสอบกฎจราจรให้ผ่านก่อน เราถึงจะมีสิทธิ์มาเรียนขับรถค่ะ เรียนขับรถเขาก็จะสอนเรา 20 ชั่วโมง ถ้าเขาเห็นว่าเราขับเก่งแล้วเขาถึงจะพาเราไปสอบค่ะ แต่ถ้าเรายังขับไม่เก่งจะต้องไปจ้างเขาชั่วโมงเพิ่มอีก สมัยก่อนหวานจ่ายทั้งหมดเป็นเงินก็ประมาณ 35,000 บาทนี่แหละค่ะ ก็ได้ใบขับขี่เลย ภายในทั้งหมด 6 เดือนค่ะ บางคนไปเรียนเป็นปี 2 ปีก็สอบไม่ผ่านก็จะต้องกลับไปสอบอีกนะคะ กลับไปเรียนแล้วก็กลับไปสอบอีก บางคนก็ใช้เวลา 2 ปี 3 ปีค่ะ ถึงจะได้ใบขับขี่ที่ฝรั่งเศส หวานว่ามันก็เป็นเรื่องดีค่ะ ที่เขาเข้มงวดกับการจะได้ใบขับขี่มาครอง แล้วก็ดูสถิติการเกิดอุบัติเหตุของที่นี่กับที่เมืองไทยต่างกันลิบลับเลยค่ะทุกคน เมื่อ 3 ปีที่แล้วที่เราไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ มีมอเตอร์ไซค์มาชนท้ายรถเรา หวานก็ใช้ใบขับขี่สากล แล้วเขาก็เป็นคนขับรถกระบะ แล้วก็มีรถนักศึกษานะคะ เด็กนักเรียนประมาณอายุ 15 ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาชนท้ายรถเรา เด็กใบขับขี่ก็ไม่มีหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ค่ะ เราก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล แต่เขาก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากหรอก แต่คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยโทรมาเรียกแม่เขามา พอแม่เขามาถึงก็มาชี้หน้าด่าเราใหญ่เลยจะเอาเรื่องบอกว่าฝรั่งเป็นคนขับรถ ยังไงเราก็ผิด หวานก็เลยบอกว่าถ้าคิดว่าเราผิดจริงๆก็โทรเรียกตำรวจมาแล้วก็มาคุยกัน หวานก็บอกว่าฝรั่งขับรถก็จริงแต่ฝรั่งมีใบขับขี่สากลแล้วเด็กคนนี้มีใบขับขี่ไหมพอเห็นเราพูดแค่นั้นแหละค่ะ แม่เขาก็อ่อนลงแล้วก็ขอให้เรารับผิดชอบค่าพยาบาล และก็ซ่อมรถให้น้องค่ะ เชื่อไหมคะว่าแฟนหวานยอมจ่ายตังค์เพราะว่าเราไม่อยากเสียเวลาที่จะไปสถานีตำรวจทำเอกสารนู่นนี่นั่น เช้ามาเราก็เลยนัดเจอเขาที่ร้านซ่อมรถค่ะ เราซ่อมรถให้เขาด้วย แล้วก็ซื้อหมวกกันน็อกให้เด็กคนนั้นด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> แล้วเราก็ต้องมาซ่อมท้ายรถกระบะของเราที่โดนชนอีกค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเงินมากมายหรอก ดีที่ว่าเด็กคนนั้นไม่เป็นอะไรมากค่ะ เราก็โชคดีไป เก็บข้าวเก็บของเข้าตู้เย็นแล้วก็ได้เวลาเที่ยงกว่าพอดีค่ะ กินข้าวกินปลากันวันนี้เรามีน้ำพริกกะปิ แล้วก็ไข่เจียวชะอม แล้วก็มีผักเยอะๆค่ะ ทุกคนถาดผักกับน้ำพริกกะปินี่กินมา 3 วันแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ